สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแต๋น ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแต๋นทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจที่เข้ามาดูคลิป มากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามเพิ่มแล้วก็ติดตาม มายเลิฟเจเจ ทุกๆคนเลยล่ะค่ะ ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามให้เนาะนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะมาพูดข่าวสารเกี่ยวกับลุงพลนี่แหละค่ะเนาะ วันนี้เราก็ได้ไปดูลุงเตะฟุตบอลนะคะ <laughs> ดูไปด้วยก็มีความสุขไปด้วยนะ ทุกคนก็คงสนุกสนานนะคะเนาะ ถึงจะแพ้แต่ก็มีความสุขกันเนาะนะคะ ก็คือเราไม่เคยไปซ้อมนะคะ เราไม่ได้ซ้อมบ่อยๆเนี่ย เวลาเราไปแข่งนะมันก็มีเหนื่อยบ้าง แพ้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แพ้เราก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ ก็คือร่วมกิจกรรมสนุกสนานกันนะคะ คือผ่อนคลายออกกำลังกายอะไรประมาณนี้ก็มีความสุขกันไปทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มีช็อตเด็ดเนาะนะ <laughs> ช็อตเด็ดที่ลุงเขาวิ่งกำลังจะไปเตะฟุตบอลนะคะ พอดีคนที่เขารักษาประตูเนาะ เขาก็มาคว้าลูกบอลไปได้ ลุงก็กระโดดข้ามช็อตนั้น <laughs> มายเลิฟเจเจดู อู้ นะคะ ลุงจะเจ็บหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เพราะว่าเข่าคือประมาณนี้เนาะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ เห็นบอกพรุ่งนี้ก็อาจจะไปแข่งร่วมแข่งด้วยเนาะนะคะ ก็ดีค่ะ คือเราไปออกกำลังกายไปทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ คือมีความรักความสามัคคีในชุมชนของเรา มันเกิดความรักความสามัคคีกันขึ้น มันก็ห่างไกลสิ่งที่มันไม่ดีเนาะนะคะ ก็ดีค่ะ ดี เห็นดีด้วยแล้วก็สนับสนุนด้วยเนาะ และยูทูบเบอร์ที่เข้าไปดูก็มีความสุขไปด้วยนะคะ ยิ่งใครที่ชอบบอลเนาะนะคะ เวลาเข้าไปดูเนี่ยก็จะมีความสุขลุ้นไปด้วยนะคะ อย่างไอ้มายเลิฟเจเจก็เป็นคนที่ชอบดูบอลนะคะ คือดูแล้วก็ลุ้นนะคะ ก็มีความสุขเนาะ เพราะว่าถึงจะไม่ได้ชอบแบบติดงอมแงมนะคะ แต่ว่าเราดูแล้วเราก็มีความสุข คือยิ้มไปด้วย แล้วก็ชอบลุ้นไปด้วยเนาะนะคะ อันนี้เราก็เห็นทุกคนก็มีความสุขเนาะนะคะ ป้าก็ไปด้วยไปให้กำลังใจเนาะนะคะ ไอ้ FC ลุงป้าก็คงมีความสุขวันนี้ที่เข้าไปดูที่จำปาดงเนาะ ส่วนดราม่าที่เกิดขึ้นสารพัดที่จะเอาออกมาพูดกันนะคะ เกี่ยวกับคนนั้นนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ก็คือมี FC ลุงป้านี่แหละค่ะเนาะ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันเนาะค่ะ เขียนภาษาอังกฤษ มายเลิฟเจเจก็อ่านไม่ค่อยเข้าใจหรอกค่ะ ก็เอาไปแปลเนาะ เอาไปแปลให้ไปเป็นภาษาไทยแล้วก็อ่านความหมาย แต่เราก็เข้าใจแล้วค่ะว่า ไอ้พูดคุยถึงอะไร แต่ว่าเราคือ มายเลิฟเจเจ เนี่ยเขียนภาษาอังกฤษไม่เป็นหรอกค่ะ อ่านได้เป็นบางคำเนาะเข้าใจเป็นบางคำบางประโยคนะคะ แต่ก็ตอบไปเป็นภาษาไทยนั่นแหละค่ะ แต่ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามแล้วก็มาให้กำลังใจแล้วก็เป็น FC ลุงป้าเนาะนะคะ เชื่อว่าคนที่เป็น FC ลุงป้านะคะ เข้ามาคอมเมนต์หาเราเนี่ย คือทุกคนมีความหวังดีให้ลุงป้านะคะ มายเลิฟเจเจ ก็เข้าใจนะคะ เข้าใจในสิ่งที่เขียน เพราะว่า มายเลิฟเจเจ เอาไปแปลนะคะ คือเราเอาไปแปลก่อนแล้วก็เราก็เข้าใจแล้ว แต่ว่าจะให้เราเขียนกลับเป็นภาษาอังกฤษนะเขียนไม่เป็นค่ะเนาะวันนี้ก็เลยเอามาพูดมาทักทายนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามเนาะก็ฝากติดตามช่อง มายเลิฟเจเจ ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจฝากกดติดตามด้วยนะคะ อันนี้เราก็เลยมาบอกกล่าวเนาะทุกๆช่องละค่ะ ที่เป็นช่องของยูทูบเบอร์ของสายลุงป้านะคะ คือ มายเลิฟเจเจ ไปดูจะกดไลค์ให้บางทีไม่ได้คอมเมนต์แต่ก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะ ก็ฝากสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ ก็คือติดตามซึ่งกันและกันนั่นแหละค่ะเนาะบางทีช่องไหนที่มันไม่เคยเด้งมาหา มายเลิฟเจเจ มายเลิฟเจ ก็ไม่เคยได้เข้าไปดูนะ ไม่รู้ใครเป็นใครบ้างเนาะคือเห็นหลายช่องนะคะ ก็ไปหาช่องอะไรนะ คุณปุ้ยพีก็ยังหาไม่เจออยู่ค่ะเนาะก็เดี๋ยวถ้าเจอเมื่อไหร่ก็ได้ดูนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามาทำยูทูบเบอร์สายลุงนี่นะคะ คือเราเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะนะคะ คือ มายเลิฟเจเจ สนับสนุนทุกคนแหละค่ะที่มีความรักความห่วงใยในตัวลุงป้าเนาะคือเรามาพูดเราไม่ได้ใส่ร้ายใครค่ะ เรามาพูดแต่ความจริง ความจริงที่เราเห็นในสื่อนั่นแหละค่ะ ความจริงที่เราได้ติดตามทุก ๆ อย่างที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของลุงพล2 ปีกว่าจะ3 ปีในไม่กี่เดือนนี้แหละค่ะเนาะอีก2 เดือนก็ครบ3 ปีแล้วเห็นไหมคะผ่านมาเร็วมากนะคะ ทุกคนก็ยังให้กำลังใจลุงป้าอยู่ก็คือเราให้กำลังใจเราเชื่อว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่นั้น คือลุงป้าไม่ได้ทำในสิ่งนั้นๆ เราก็เลยยังยืนหยัดที่จะอยู่ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงป้านี่นะคะ คือเราจะรอวันที่ลุงป้าหลุดพ้นทุกข้อกล่าวหานั่นแหละค่ะที่ถูกกล่าวหาในคดีใหญ่ใช่ไหมคะทุกคนคดีเล็กๆก็ผ่านไปแล้วถึงจะแพ้ แต่ก็ยังรอลงอาญาลุงก็ยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในนั้น เราก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็คือให้ลุงได้ใช้ชีวิตประจำวันของเขาปกติ เป็นคนปกติแต่ต้องคือคดีใหญ่ก็ปล่อยไปตามกระบวนการเนาะเราก็ให้กำลังใจนะคะ คือกำลังใจของ FC ลุงป้านี่แหละค่ะที่หลั่งไหลไปช่วยไปให้กำลังใจลุงป้าเนาะนะคะ อันนี้ก็คือเราคือมีจุดยืนเดียวกัน คืออยากเห็นวันที่ลุงป้าหลุดพ้นทุกข้อกล่าวหานั่นแหละเนาะนะคะ ส่วนดราม่าของแต่ละคนที่เอามาพูดถึงนะคะ ก็คือ เราก็ได้ฟังได้เห็นอยู่แล้ว FC ลุงป้ารู้ว่าเวลาเขาพูดอะไรออกมาเนี่ยความจริงหรือไม่จริงมันมีในตัวของมันอยู่แล้วนะคะ อย่าง เหมือนคลิปกับคลิป2คลิป3คลิปที่ผ่านมาที่ มายเลิฟเจ ลงไปนั่นแหละค่ะก็คือเราได้มองเห็นทุกอย่างที่ในวันที่เขาเข้ามาหาลุงในวันที่เขาออกจากลุงไป FC ลุงป้าจำได้ทุกคน มายเลิฟเจเจ เชื่ออย่างนั้นนะคะจำได้ตั้งแต่วันที่เขาเริ่มเข้ามาเพราะอะไรยังไงและจนกระทั่งวันที่ออกไปนั่นแหละค่ะคือเราเป็น FC ลุงป้าติดตามทุกคนนั่นแหละค่ะที่เข้ามาหาลุงป้านะคะไม่ว่าคุณจะเข้ามาดีกับป้ายังดีอยู่ตลอดไปหรือว่าเข้ามาหากับป้าดีช่วงแรกออกไปแล้วด่าลุงป้าเป็นยังไง FC ลุงป้าทุกคนเนี่ยจำได้ไม่เคยลืมหรอกค่ะว่ามีใครบ้างใช่ไหมคะ อย่างบางคนเนี่ยเข้ามาเวลาพูดสักพักก็เปลี่ยนไปกับอีกกลุ่ม ที่เข้ามาแล้วก็ไปอยู่ฝั่งนู้นตลอดแล้วก็มาโจมตีป้าลุงตลอดอย่างนี้เราทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าใครเป็นใครนะคะก็ดูกันไปค่ะเนาะคือ เราก็อยากให้เขารู้ว่า บางครั้งเขาพูดมาเนี่ยเอาความจริงบางส่วนออกมาพูดบ้างไม่ใช่ว่า พูดแต่ด้านดีของตัวเองนะคะโยนด้านลบๆให้ลุงป้าหมดแต่ด้านดีๆที่ลุงป้ามอบให้ไม่เคยพูดถึงเนี่ยเราถึงออกมาแย้งกันใช่ไหมคะทุกคน เราออกมาแย้งเพื่อว่าจะบอกให้คุณรู้ว่าในสิ่งที่คุณพูดน่ะบางทีมันบิดเบือนไปนะมันไม่มีความจริง เข้ามาในส่วนนั้นเลยเนี่ยอย่างน้อยๆคุณน่าจะพูดในไอ้ความจริงอีกด้านหนึ่งที่ได้รับบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เลยออกมาแย้งเนาะคลิปนี้ มายเลิฟเจเจ จะไม่พูดยาวเพราะพูดเรื่องฟุตบอลอะไรมาแล้วเนาะ คลิปหน้า มายเลิฟเจเจ จะพูดถึงเนี่ยแหละค่ะดราม่านี้เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะคลิปนี้ก็ฝาก FC ลุงป้านะคะช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้าทุกๆตัวนั่นแหละค่ะที่ทำออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นของตัวไหนก็แล้วแต่ในบริษัทมนโอมโฮมซับที่ทำออกมานะคะช่วยกันสนับสนุนค่ะเพื่อที่ลุงป้าจะได้มีส่วนนี้ไป ต่อสู้คดีปรับปรุงพื้นที่และก็ใช้จ่ายในครอบครัวเนาะนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนมาดิพิษของคุณรัชนีลูทินแซดของคุณอ้อก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นนะคะตามกำลังของเรานั่นแหละเนาะอย่าทำให้เกินตัวนะคะมันทำให้เราเป็นทุกข์นะคะ หากไม่มีนะคะช่วยกันดูคลิปของลุงพลป้าแตนนะคะโดยไม่ข้ามโฆษณาเท่านี้ก็คือหนึ่งแรงกำลังใจที่ FC ลุงป้าจะส่งถึงลุงป้าแล้วนะคะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ